สนับสนุนโดย
ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
เจ็บเหน็บแอวซิงเกิลล่าสุดกระแสยังไม่ทันซาได้ข่าวว่าตอนนี้หนุ่มเบนซ์ เมืองเลย เตรียมปล่อยของทำซิงเกิลใหม่ต่อแล้ว จริงไหมคะ
ในซิงเกิลต่อไปก็อาจจะมีเพลงเร็วกว่านี้เป็นในสไตล์ของเบนซ์ตอนนี้กำลังแบบมองคนเขียนอยู่ ครับตอนนี้กำลังแบบ ขู่ไว้อยู่ขู่คนเขียนเพลงว่าให้ทันปีนี้นะพี่ปรีชา ปัดภัยครับ
ดูไม่น่าเร็วเท่าไหร่
ก็มันก็จังหวะที่มันแบบ เหมือนเพลงกอดลมเขาอะประมาณนั้นอะผมก็บอกว่าเอา บอกอาจารย์ เอาให้มันดังกว่าเพลงของอาจารย์ร้องนะเพลงนั้นอะ <laughs> เขียนเพลงอะไรก็ได้ให้มันดังกว่าของอาจารย์อะเพราะว่าอย่างเงี้ย <laughs> คือ สนิทกันกับอาจารย์ปรีชาครับก็จะได้พี่ต้าตจวคนหนึ่งครับที่เขียนให้ ก็เป็นศิลปินด้วยเป็นนักเขียนเพลงด้วยก็ได้สองคนนี่ก็เป็นพี่น้องกันที่แบบสนิทกันก็เหมือนเราก็ เขาก็ มองว่า เพลงเราสไตล์นี้เขารู้จักเราตัวตนเราอย่างเงี้ยเขาก็จะพยายามฟังเพลงเราแล้วเขาก็จะเขียนเพลง ออกมา ให้เราร้องได้ดีกว่าครับผม
โอ้โห แค่ฟังชื่อคนที่จะมาแต่งเพลงให้ก็ปังแล้วล่ะค่ะ รอติดตามกันได้เลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย